โอ้หมูแดง แห้งนะครับ
ครับผม วินี่น้ำหมูแดง
กดดันด้วย
อ่า เอาเกี๊ยวครับผมนี่เกี๊ยวแห้งเนาะที่ผมสั่งไปเมื่อกี้ วันนี้มาเจอป๊อกป๊อกอีกร้านหนึ่งแล้วนะครับมากินป๊อกป๊อกกัน ดีเส้นมีเหลืองหมด ชามเท่าไหร่ครับพี่
สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาทเนาะโอ้ ราคาไม่แรงสี่สิบบาทเอง ชื่อร้านลุงอาพี่อะไรนะครับ
ลุงป๊อกครับ
ป๊อกป๊อกเฉยๆลุงอ๋อลุงป๊อกเลยเนาะ
ครับลุงป๊อกครับชื่อลุงป๊อกครับ ครับ
อ๋อชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวลุงป๊อก โอ้หมูแดง
อันนี้มีน้ำหมูแดงไหมคะ
อุ้ย
มีครับมี